หญิงสาวมีพลังอ่านใจเธอต้องการจะหาเงินให้ได้หนึ่งร้อยล้านเธอจะทำได้ไหม มีนา หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปีผู้ซึ่งไม่เคยรู้สึกว่าเธอเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ ตั้งแต่เด็กเธอเติบโตในครอบครัวที่ค่อนข้างธรรมดา ไม่มีอะไรโดดเด่น จนกระทั่งวันหนึ่งเธอเริ่มค้นพบพลังพิเศษ ในตัวเอง การอ่านใจคนอื่นได้ เมื่อมีนาอยู่ในห้องเรียนมักจะได้ยินเสียงกระซิบจากคนรอบข้างแต่เสียงเหล่านั้น ไม่ได้มาจากปากของพวกเขาเธอเริ่มรับรู้ถึงความคิดความรู้สึกและความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของคนอื่นเสียงนั้นเข้ามาในสมองของเธอเหมือนกับเสียงวิทยุที่เปิดอยู่เบาๆมีบางครั้งที่เธอได้ยินคำพูดในใจของเพื่อนร่วมชั้นของครูหรือแม้กระทั่งคนที่เธอไม่เคยพูดคุยด้วย ตอนแรกเธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นการรับรู้ความคิดของคนอื่น ทำให้เธอรู้สึกไม่สะดวกใจและในหลายๆ ครั้งมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยเธอเริ่มจะรับรู้ถึงความลับที่คนอื่นซ่อนไว้จากโลกภายนอกเช่นความผิดหวังความกลัวความต้องการที่ไม่ได้พูดออกมาแต่แล้วมีนาเริ่มใช้พลังนี้เพื่อหาทางออกจากปัญหาทางการเงินและชีวิตที่คับแคบ เธออาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ที่ซึ่งคนรอบข้างต่างขวนขวายหาทางไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จมีนาได้รู้จากใจของผู้คนว่าความร่ำรวยคือสิ่งที่ทุกคนต้องการเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็มีความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของผู้คนเหล่านั้นความกลัวความผิดหวังและการหลอกลวงที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครเห็น มีนาเริ่มคิดว่าเธอสามารถใช้พลังนี้เพื่อหาทางสร้างความร่ำรวยให้กับตัวเอง เธอรู้ว่ามันอาจไม่ใช่ทางที่ถูกต้องแต่ความคิดที่อยากจะมีเงินจำนวนมหาศาลกลับกลายเป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เธอเริ่มตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างที่เธอไม่เคยทำมาก่อน เธอเริ่มต้นจากการสังเกตและใช้ความสามารถของเธอเพื่อเข้าใจความคิดของลูกค้าในที่ทำงานเพื่อเพิ่มโอกาสในการเจรจาธุรกิจโดยใช้ข้อมูลที่ได้มาจากความคิดของพวกเขาในระหว่างการพูดคุยโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอรู้ความลับของพวกเขาเธอเริ่มเห็นโอกาสใหม่ๆและเริ่มมั่นใจว่าเธอสามารถทำให้ความฝันของเธอกลายเป็นจริงได้ แต่ในขณะเดียวกันความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอเมื่อเธอเริ่มใช้พลังเพื่อประโยชน์ส่วนตัวความรู้สึกผิดก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เธอสงสัยว่าเธอจะยังคงรักษาความเป็นตัวของตัวเองได้หรือไม่ในโลกที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและความทะเยอทะยานหนอ พลังแห่งการอ่านใจของมีนาไม่เพียงแต่เปิดเผยความลับของคนอื่น แต่ยังเปิดเผยคำถามที่สำคัญในใจของเธอเอง จะทำอย่างไรเมื่อเธอมีพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้ แต่ต้องแลกมาด้วยการเสียศีลธรรมที่ไม่อาจย้อนกลับ เมื่อคำถามนี้เริ่มผุดขึ้นในใจเธอรู้ว่าเส้นทางที่เธอเลือกเดินนั้นจะไม่ง่ายอย่างที่คิด หลังจากที่มีนาเริ่มรู้สึกถึงพลังในการอ่านใจคนอื่นอย่างชัดเจน เธอก็เริ่มตระหนักถึงความสามารถที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอได้ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้ว่าการใช้พลังนี้ ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายมันเป็นการทรยศต่อความซื่อสัตย์ที่เธอเคยมีแต่ความต้องการจะมีเงินหนึ่งร้อยล้านกลับผลักดันให้เธอทำสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำมาก่อน ในงานที่เธอทำอยู่มีนาเริ่มใช้พลังของเธอในการเจรจาธุรกิจโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเธอสามารถรับรู้ความคิดที่ซ่อนอยู่ในใจของคู่เจรจา เธอรู้ได้ทันทีว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขาพูดความจริงหรือโกหกเธอรู้ว่าคนเหล่านั้นมีความกังวลอะไรมีความคิดที่อยากจะปิดบังอะไรจากเธอเธอจึงใช้ข้อมูลเหล่านั้นในการตัดสินใจที่ทำให้เธอได้เปรียบ วันหนึ่งมีนาได้รับโอกาสที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เมื่อผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเสนอให้เธอร่วมลงทุนในโครงการใหญ่ที่อาจทำให้เธอร่ำรวยภายในเวลาไม่นานแต่มีนาได้ยินเสียงกระซิบจากใจของผู้บริหารคนนั้นเขากลัวว่าจะล้มเหลวในโครงการนี้และกำลังพยายามหาทางหลบเลี่ยงความรับผิดชอบที่อาจตามมา เมื่อรู้ความลับนี้มีนาเริ่มคิดถึงทางเลือกที่แตกต่างจากการทำงานตามปกติเธอเริ่มตั้งคำถามในใจว่าถ้าเธอใช้พลังของเธอเพื่อขัดขวางความล้มเหลวของโครงการนี้หรือหากมีการหลอกลวงเกิดขึ้นเธอจะทำอะไรเธอจะเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองหรือจะยอมปล่อยให้โครงการล้มเหลวไปตามธรรมชาติ ในขณะที่เธอตัดสินใจว่าควรจะใช้ข้อมูลที่ได้รับมาจากการอ่านใจมาเป็นประโยชน์เธอก็พบว่าความกังวลในใจของเธอเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นแต่ความหวังในการหาเงินจำนวนมหาศาลกลับทำให้เธอหลีกเลี่ยงความรู้สึกผิดนั้นได้ชั่วคราว มีนาเริ่มปรับกลยุทธ์ในการทำงานใหม่โดยใช้พลังของเธอในการสังเกตความคิดของลูกค้าหรือคู่ค้าของเธอเธอเข้าใจถึงจุดอ่อนของพวกเขาและรู้วิธีเจรจาให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแต่บางครั้งเธอก็รู้สึกว่าเธอกำลังเดินบนเส้นทางที่ไม่แน่นอน แม้ว่าเธอจะประสบความสำเร็จในการปิดดีลหลายครั้งและเห็นเงินไหลเข้ามาในบัญชีของเธออย่างรวดเร็ว แต่ความรู้สึกผิดยังคงวงเวียนอยู่ในใจของเธอเธอเริ่มคิดถึงคำถามที่ว่า เงินหนึ่งร้อยล้านที่เธอต้องการนั้นมันคุ้มค่ากับการละทิ้งศีลธรรมและความจริงใจหรือไม่ วันหนึ่งเธอได้เจอกับลูกค้าที่พิเศษมากชายหนุ่มชื่อพีทที่มีรอยยิ้มอบอุ่นและดูเหมือนจะเป็นคนที่ไม่มีความลับให้ปกปิดมีนาได้รู้ความคิดของเขาแต่สิ่งที่เธอรับรู้กลับทำให้เธอประหลาดใจเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรที่ซับซ้อนหรือมีกลยุทธ์การหลอกลวงแต่กลับมีความกังวลเกี่ยวกับการตั้งใจช่วยคนอื่นและใช้ชีวิตให้มีคุณค่า การพบกับพีททำให้มีนาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองอีกครั้งเธอเริ่มสงสัยว่าเธอสามารถใช้พลังของเธอเพื่อช่วยเหลือคนอื่นหรือไม่หรือเธอจะหลงทางไปกับการใช้พลังนั้นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว มีนาเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองความท้าทายในชีวิตของเธอกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแต่เธอยังไม่รู้ว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินนั้นจะพาเธอไปที่ไหน เมื่อมีนาเริ่มสัมผัสถึงความสำเร็จจากการใช้พลังของเธอเธอก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในเส้นทางที่ไม่สามารถย้อนกลับได้แล้วสิ่งที่เริ่มต้นจากการเจรจาธุรกิจเล็กๆกลับกลายเป็นการควบคุมธุรกิจใหญ่ที่เธอแทบจะไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ มีนาได้รับข้อเสนอมากมายจากผู้ที่ต้องการร่วมมือกับเธอธุรกิจหลายล้านและโอกาสที่จะได้สัมผัสกับโลกของการรับเงินระดับสูงที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเข้าถึง เธอใช้พลังของเธอในการเข้าใจความคิดของคนอื่นอย่างลึกซึ้งจนสามารถจัดการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าใครจะคิดอะไรเธอสามารถคาดเดาได้ทันทีเธอรู้ว่าคนไหนพูดจริงและคนไหนพูดเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองแต่ทุกครั้งที่เธอใช้พลังนี้เธอก็เริ่มรู้สึกเหมือนกับว่าเธอเป็นเพียงเครื่องมือในการทำกำไรให้กับคนอื่นๆและตัวเองก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพวกเขาเลย ในขณะที่เงินจำนวนมหาศาลเริ่มไหลเข้ามาในบัญชีของเธอความรู้สึกที่ว่าเธอได้ทำการหลอกลวงผู้คน เริ่มครอบงำใจของเธอมากขึ้นทุกครั้งที่เธอได้รับข้อเสนอที่ใหม่ และยิ่งใหญ่ขึ้นมีนาเริ่มตั้งคำถามว่าเงินที่เธอได้รับมามันจะทำให้เธอมีความสุขจริง ๆ หรือไม่ ในตอนนี้เธอได้เจอกับพีทอีกครั้งชายหนุ่มที่เธอรู้สึกว่ามีความแตกต่างจากคนอื่นๆ พีทเป็นคนที่มีท่าทางและคำพูดที่ตรงไปตรงมาเขาทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์และทุกครั้งที่เขาพูดถึงความฝันและอนาคตของเขามีนารู้สึกถึงความจริงใจจากใจของเขาพีทมักจะพูดถึงการใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่น และทำให้โลกนี้เป็นที่ดีกว่าเดิม การพบพีททำให้มีนาเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายในตัวเองเธอเริ่มถามตัวเองว่าเธอควรใช้พลังที่มีเพื่อทำสิ่งดีๆอย่างที่พีททำหรือไม่หรือจะเลือกใช้พลังนี้ในการแสวงหาความร่ำรวยที่ไม่มีที่สิ้นสุด วันหนึ่งเธอได้รับข้อเสนอจากบริษัทใหญ่ที่ต้องการให้เธอช่วยเพิ่มมูลค่าของหุ้นในตลาดหุ้น โดยใช้ข้อมูลภายในที่เธอสามารถเข้าถึงได้จากพลังของเธอแต่ข้อเสนอนี้ มาพร้อมกับความเสี่ยงสูง และมีนาเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของการตัดสินใจที่เธอต้องทำ เธอต้องเลือกว่าจะยอมรับข้อเสนอนั้น และกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเงินที่เต็มไปด้วยการโกหก และการหลอกลวง หรือจะปฏิเสธ และเสี่ยงที่จะสูญเสียโอกาสในการสร้างความร่ำรวยครั้งใหญ่ ในขณะที่เธอนั่งคิดอยู่ในห้องทำงานเธอ ก็เริ่มรู้สึกถึงความเครียดที่เพิ่มขึ้น จากการตัดสินใจนี้ทุกคำพูดของพีทที่เธอได้ยินในใจเริ่มกลับมาหลอกหลอนเธอ เงินไม่ใช่ทุกสิ่ง ไม่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มัน คำพูดนี้เหมือนจะเป็นสัญญาณจากภายในใจของเธอเองที่เริ่มจะบอกให้เธอหยุด แต่ความต้องการหนึ่งร้อยล้านที่เธอคิดว่ามันจะทำให้ชีวิตเธอดีขึ้น มันยังคงอยู่ในใจเธอราวกับการกระตุ้นให้เธอเลือกทางที่ไม่ถูกต้อง ในที่สุดเธอเลือกที่จะยอมรับข้อเสนอนั้น และเริ่มดำเนินการกับโครงการที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง และในขณะเดียวกันเธอก็เริ่มรู้สึกว่าการเดินทางนี้กำลังพาเธอไปสู่เส้นทางที่อาจทำให้เธอสูญเสียสิ่งที่เธอมีมากที่สุด ความบริสุทธิ์ในจิตใจของตัวเอง หลังจากที่มีนาได้ยอมรับข้อเสนอจากบริษัทใหญ่ และเริ่มดำเนินการกับโครงการที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงชีวิตของเธอก็เข้าสู่ช่วงที่ต้องทำงานหนักขึ้นทุกวันเธอถูกห้อมล้อมด้วยความเครียดและความกดดัน จากการตัดสินใจที่เธอเลือกจะเดินต่อไปแม้ว่าเงินจะเริ่มไหลเข้ามามากมาย แต่ความรู้สึกที่ว่าเธอกำลังทรยศกับสิ่งที่เคยเชื่อกลับเพิ่มมากขึ้น เธอเริ่มใช้พลังในการอ่านใจมากขึ้นกว่าเดิม ในการเจรจาธุรกิจทุกครั้งความคิดของคนรอบข้างกลับกลายเป็นเครื่องมือที่มีค่ามากสำหรับเธอทุกครั้งที่เธอเข้าไปในห้องประชุม หรือการเจรจาเธอสามารถจับความคิดลับๆขององค์คู่เจรจาได้ทันทีรู้ว่าพวกเขาคิดอะไรจริงๆ แม้ว่าจะพูดในสิ่งที่ตระหงักกันข้ามพลังนี้ทำให้เธอสามารถจัดการสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างราบรื่น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียความเป็นมนุษย์ไปทีละน้อย ยิ่งเธอทำสิ่งนี้มากขึ้นเธอก็ยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่เกมที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและการทุจริตความสำเร็จของเธอในโลกธุรกิจนั้นดูเหมือนจะเกิดจากการเอาความลับของคนอื่นมาคำนวณหาผลประโยชน์ให้ตัวเองงอทันทีที่เธอเริ่มทำการซื้อขายที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อสร้างผลกำไรเธอก็เริ่มเห็นความจริงที่ไม่เคยคิดถึงสิ่งที่เธอกำลังทำมันไม่ได้ช่วยให้ใครมีชีวิตที่ดีขึ้นเลยแต่กลับเป็นการเอาชนะความกลัวและความทะเยอทะยานของตัวเอง การพบกับพีทในระหว่างที่เธออยู่ในขั้นตอนการตัดสินใจครั้งใหญ่กลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกถึงการท้าทายภายในตัวเองพีทเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเธอเขาเริ่มถามว่าเธอกำลังไปในทิศทางไหนกันแน่เมื่อเขาพูดถึงความสำคัญของการทำสิ่งที่ถูกต้องและการให้ความช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลประโยชน์กลับมามีนาเริ่มรู้สึกอึดอัดและในที่สุดก็ไม่สามารถปิดบังความรู้สึกในใจตัวเองได้ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้พีทถามด้วยความจริงจังในครั้งนั้นคุณคิดว่าการมีเงินเยอะๆจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจริงเหรอ คำถามนี้ทำให้มีนารู้สึกเหมือนโดนกระทบกระเทือนจากภายในจิตใจเธอรู้ดีว่าพีทไม่ได้พูดถึงเงินแค่เพียงคำพูดแต่มันคือการกระทำและความตั้งใจที่จะทำให้โลกดีขึ้นซึ่งมันแตกต่างจากสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่ในตอนนี้ ในขณะที่มีนาเดินหน้าทำธุรกิจที่เต็มไปด้วยการทุจริต และการหาผลประโยชน์จากคนอื่นเธอเริ่มรู้สึกว่าการทรยศภายในตัวเองนั้นกำลังทำลายชีวิตของเธอความขัดแย้งในใจระหว่างการแสวงหาความร่ำรวยและความซื่อสัตย์เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อเธอเริ่มเห็นผลกำไรจากการลงทุนที่เธอทำไปแล้วมีนาได้พบกับสถานการณ์ที่ต้องเลือก จะทำตามที่พีทแนะนำและเลือกเส้นทางที่ถูกต้องหรือจะเดินตามเส้นทางที่นำไปสู่ความร่ำรวยที่ไม่มีที่สิ้นสุดแต่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและการทรยศต่อความเชื่อของตัวเอง ทุกครั้งที่เธอทำการตัดสินใจที่นำผลประโยชน์เข้ามาในชีวิตของเธอก็เหมือนกับการยิ่งลึกลงไปในหลุมที่ไม่มีทางออกเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอกำลังลืมตัวเองและสิ่งที่เธอเคยเชื่อว่าถูกต้อง แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าไม่มีทางที่จะหวนกลับไปเริ่มใหม่อีกครั้งชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความหวังและความฝันตอนนี้เริ่มกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่สามารถควบคุมได้อีกต่อไป มีนารู้สึกว่าตัวเองกำลังจมอยู่ในวงจรของการหลอกลวงและความต้องการที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกการตัดสินใจของเธอถูกผลักดันจากแรงผลักดันภายในใจที่ยากจะควบคุมเงินเริ่มเป็นสิ่งที่เธอคิดถึงตลอดเวลาแต่มันกลับไม่ทำให้เธอรู้สึกพอใจแม้ว่าเธอจะมีเงินมากมายแต่ความรู้สึกไม่เต็มใจและความรู้สึกผิดกลับแทรกซึมเข้ามาในใจของเธอ ในที่สุดมีนาก็ตัดสินใจที่จะทบทวนการตัดสินใจทั้งหมดของเธออีกครั้งเธอหยุดคิดถึงสิ่งที่เธอทำมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเธอเริ่มมองเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เธอไม่ได้แสวงหาความร่ำรวยเพื่อความสุขจริงๆแต่เธอทำมันเพราะการพยายามหนีจากความรู้สึกขาดแคลนที่มีมาตลอดชีวิตเธอเชื่อว่าถ้าเธอมีเงินมากพอ เธอจะสามารถซื้อความสุขและความมั่นคงได้แต่ทุกครั้งที่เธอใช้พลังของเธอในการควบคุมผู้อื่น หรือทำธุรกิจที่ไม่ซื่อสัตย์เธอกลับรู้สึกว่าตัวเองกำลังสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปทีละน้อย วันหนึ่งหลังจากที่ทำงานหนักมาอย่างต่อเนื่อง มีนาได้รับการติดต่อจากพีทอีกครั้งเขาชวนเธอไปพบที่คาเฟ่แห่งหนึ่งพีทดูเหมือนจะรู้ว่ามีนากำลังประสบปัญหาภายในจิตใจและเขาก็เชื่อว่าเธอจะหาทางออกจากการทดสอบที่กำลังเผชิญได้ คุณรู้ไหมพีทพูดในขณะที่เขาจิบกาแฟอย่างสงบ บางทีการเลือกเดินไปตามเส้นทางที่ถูกต้องมันอาจจะไม่ทำให้คุณรวยในทันทีแต่คุณจะได้รับสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น ความสงบภายในใจ คำพูดของพีททำให้มีนารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่วขณะเธอรู้สึกถึงความจริงจากคำพูดนั้น เธอเคยคิดว่าเงินจะทำให้เธอมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ในตอนนี้เธอเริ่มตระหนักว่าเธอได้สูญเสียอะไรบางอย่างไปในกระบวนการนี้ หลังจากการพบกันนั้นมีนาเริ่มพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบเธอเริ่มคิดถึงวิธีการที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเธอใหม่ เธอคิดถึงการเริ่มต้นใหม่ การใช้พลังที่มีอยู่เพื่อทำสิ่งที่ดีกว่าเพื่อคนอื่น ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเธอเริ่มมองหาวิธีที่จะใช้ความสามารถในการอ่านใจเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เธอคิดถึงการใช้พลังนี้ในการสร้างโครงการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสหรือช่วยคนที่ประสบปัญหาทางการเงิน ในช่วงเวลาที่เธอคิดทบทวนสิ่งต่างๆเหล่านี้เธอก็ได้รับข้อเสนอจากบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ที่เสนอโอกาสในการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง เป็นโอกาสที่จะทำให้เธอมีเงินมากขึ้นในทันที แต่มันก็มาพร้อมกับการตัดสินใจที่อาจจะทำให้เธอทำลายสิ่งที่เธอได้พยายามสร้างขึ้นมาแล้ว ครั้งนี้มีนาไม่รีบร้อนที่จะตัดสินใจเธอรู้ว่าเธอต้องเลือกสิ่งที่จะทำให้เธอรู้สึกสงบภายในใจมากที่สุด การตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับข้อเสนอและหันไปใช้พลังของเธอเพื่อทำความดีเป็นสิ่งที่เธอเริ่มตัดสินใจอย่างมั่นคง เธอจะไม่ยอมให้ตัวเองจมอยู่ในวงจรของการโกหกและการหลอกลวงอีกต่อไป ในที่สุดมีนาได้เลือกเส้นทางที่จะช่วยเหลือผู้อื่นและเธอเริ่มทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังของเธอในการช่วยเหลือผู้คนที่ลำบาก เธอใช้พลังในการช่วยหาทางออกให้กับคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างจริงจัง ในขณะที่เงินเริ่มไหลเข้ามาในโปรเจกต์ใหม่ของเธอ แต่มีนาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองได้ทำการเสียสละครั้งสุดท้าย การเสียสละความทะเยอทะยานและความอยากได้ความร่ำรวย เพื่อให้ชีวิตของเธอกลับมามีความหมาย และมีค่ามากขึ้น มีนาเริ่มสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองเมื่อเธอทิ้งโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการโกหก และเริ่มมุ่งมั่นทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่นความมอรู้สึกสงบภายในใจที่เธอเริ่มสัมผัสได้ข้อยอยอทำให้เธอมั่นใจว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินนออยู่นั้นคือเส้นทางที่ถูกต้องแม้ว่าเธอจะยังคงต้องเผชิญกับการทดลองมากมายจากการเลือกทางนี้แต่เธอก็เริ่มรู้สึกว่าการใช้พลังของเธอเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เธอพบความสุขที่แท้จริง ในโครงการที่เธอเริ่มต้นขึ้นมีนาได้ร่วมมือกับองค์กรการกุศลหลายแห่ง เธอใช้พลังการอ่านใจในการหาวิธีที่จะช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ เช่น การช่วยเหลือเด็กที่อยู่ในสถานการณ์ยากลำบากหรือการช่วยให้คนที่กำลังเผชิญกับหนี้สินสามารถหาทางออกได้ โดยที่เธอใช้ความสามารถของเธอในการเข้าใจความต้องการและปัญหาของพวกเขาอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะช่วยเหลือให้พวกเขามีทางเลือกที่ดีขึ้น แต่ในขณะที่เธอกำลังก้าวไปข้างหน้าและทำสิ่งดีๆในชีวิตมีนาไม่สามารถหลีกหนีจากเงามืดของอดีตได้เมื่อบางครั้งความโลภและความทะเยอทะยานในใจเธอก็กลับมาเยือนอีกครั้งในขณะที่โครงการที่เธอทำกำลังประสบความสำเร็จอย่างมากมีนาเริ่มได้รับการติดต่อจากอดีตหุ้นส่วนในธุรกิจเก่าๆที่เสนอให้เธอมีส่วนร่วมในโครงการใหม่ที่สามารถทำเงินมหาศาลได้ในเวลาอันสั้น มันเป็นข้อเสนอที่ท้าทายและยากจะต้านทานความร่ำรวยที่มาพร้อมกับข้อเสนอนั้นดูเหมือน จะเป็นการตอบแทนที่เธอเคยฝันถึงแต่มีนารู้ดีว่าการตัดสินใจในครั้งนี้อาจจะทำให้เธอหวนกลับไปสู่เส้นทางเก่าอีกครั้งเส้นทางที่เต็มไปด้วยการหลอกลวงและการหาผลประโยชน์จากคนอื่น พีทเองก็มักจะปรากฏตัวในเวลาที่เธอต้องตัดสินใจครั้งใหญ่เขายังคงเชื่อมั่นในตัวมีนาและเตือนเธอให้ไม่ลืมสิ่งที่เธอได้เรียนรู้จากการเดินทางในช่วงที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่าย แต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องคุณจะพบว่ามันมีค่ามากกว่าเงินและความสำเร็จที่รวดเร็ว พีทพูดอย่างมั่นใจในขณะที่มีนาเริ่มมองเห็นความสับสนในใจของเธอ มีนาเริ่มนั่งทบทวนสิ่งที่พีทพูดเธอคิดถึงการเดินทางที่ยาวนานการต่อสู้ภายในใจที่เธอต้องเผชิญมาตลอดหลายเดือนและในที่สุดเธอก็ตัดสินใจที่จะไม่ยอมรับข้อเสนอจากอดีตหุ้นส่วนของเธอแม้ว่ามันจะหมายถึงการสูญเสียโอกาสในการสร้างความร่ำรวยที่รวดเร็วแต่มันก็เป็นการยืนยันในเส้นทางใหม่ที่เธอได้เลือก การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้ทำให้มีนารู้สึกดีขึ้นในทันทีแต่เธอรู้ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะเธอเริ่มรู้สึกถึงความสงบในใจที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนการที่เธอทำในสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีความหมายมากขึ้น ในขณะที่มีนาเดินหน้าในเส้นทางนี้โครงการช่วยเหลือของเธอยังคงเติบโตและเธอเริ่มพบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเงินอีกต่อไปมันเกี่ยวกับการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงให้กับชีวิตของคนอื่นและที่สำคัญที่สุดคือการสร้างสังคมที่มีความหวังและความเมตตา ถึงแม้ว่าเธอยังคงต้องเผชิญกับความท้าทายและการตัดสินใจที่ยากลำบากในอนาคตแต่มีนาได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้จะยากลำบากก็ยังคงมีค่ามากกว่าเงินทองที่หลอกลวง เวลาผ่านไปไม่นานโครงการที่มีนาเริ่มต้นขึ้นได้กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เธอไม่เพียงแต่ช่วยเหลือคนจำนวนมากจากปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญแต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในชุมชนและสังคมที่กว้างขึ้นการเปลี่ยนแปลงที่เธอสร้างขึ้นเริ่มถูกยอมรับและประสบผลสำเร็จจนกลายเป็นแบบอย่างของการใช้พลังอย่างมีคุณค่าจริงๆ การใช้พลังในการอ่านใจเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่เพียงแต่ทำให้มีนาได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น แต่ยังทำให้เธอค้นพบสิ่งที่เธอไม่เคยคิดถึงมาก่อน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากความร่ำรวยหรือการมีอำนาจเหนือผู้อื่นแต่เป็นการให้และการช่วยเหลือผู้อื่น จากความรู้สึกที่แท้จริงของหัวใจ มีนามักจะคิดถึงพีทในทุกช่วงเวลาที่เธอพบกับความยากลำบากเขายังคงเป็นคนที่ให้คำแนะนำที่มีค่าในทุกๆก้าวที่เธอเดินไปในที่สุดเธอเข้าใจแล้วว่าการที่เขาพูดถึงการเลือกเส้นทางที่ถูกต้องและทำในสิ่งที่ดีนั้นไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องเสียสละทุกอย่างแต่หมายถึงการมีสติรู้ตัวและการเลือกที่จะแบ่งปันความดีที่มีให้กับโลก คุณทำได้แล้ว พีทพูดกับเธอในวันที่เธอได้รับรางวัลจากการทำโครงการเพื่อสังคม คุณไม่ต้องกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองและใช้พลังของคุณเพื่อสร้างสิ่งที่ดีคุณได้ค้นพบสิ่งที่มีค่ามากกว่าทุกสิ่งที่คุณเคยคิดว่ามันสำคัญ คำพูดเหล่านี้ทำให้มีนารู้สึกภูมิใจในสิ่งที่เธอได้ทำมาและเธอรู้ว่าเธอได้ทำสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว การสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตของคนอื่น และการได้เห็นความสุขในดวงตาของผู้ที่ได้รับความช่วยเหลือ มีนาได้เรียนรู้ว่าเส้นทางที่เธอเลือกเดินไม่ได้เป็นเส้นทางที่เรียบง่ายและไร้ปัญหาแต่มันเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย การต้องเลือกระหว่างความอยากได้และความดีที่แท้จริงนั้นเป็นการทดสอบตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ทุกครั้งที่เธอเลือกในสิ่งที่ถูกต้องมันทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอมีค่ามากยิ่งขึ้น ในขณะที่เธอกำลังเดินทางไปข้างหน้า มีนารู้ดีว่าโลกนี้ยังคงเต็มไปด้วยความยากลำบากและการทดลองแต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะเธอรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการที่เธอสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อผู้อื่นได้แม้ว่าเส้นทางนั้นจะไม่ได้เต็มไปด้วยเงินทองแต่เต็มไปด้วยความสงบและความสบายใจที่เกิดจากการทำดีอย่างแท้จริง ตอนนี้มีนาไม่ใช่แค่หญิงสาวที่พยายามหาเงินเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น เธอกลายเป็นผู้หญิงที่รู้ว่าเส้นทางแห่งการให้และการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับโลกนั้นมีค่ามากกว่าทุกอย่างที่เธอเคยคิดว่ามีค่านี่คือการค้นพบความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ในสิ่งที่เธอมี แต่ในสิ่งที่เธอได้ให้และแบ่งปันกับผู้อื่น